เมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม 2565 ณ ห้องประชุมลวะปุระ ชั้น 8 อาคารคณะวิทยาการจัดการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กัญญา บราน รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมวิชาการระดับชาติในครั้งที่ 7 นานาชาติในครั้งที่ 4 ในหัวข้อ วิทยาการจัดการเทพสตรีวิชาการ ในรูปแบบของการจัดงานผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งจัดโดยคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ร่วมกับศูนย์ภาษามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี และภาคีเครือข่ายทั้งในประเทศและต่างประเทศจำนวน 37 สถาบัน สำหรับงานในครั้งนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และนำเสนอผลงานวิจัยของคณาจารย์ บุคลากร นักศึกษา และผู้ที่สนใจทั้งในประเทศและต่างประเทศ ตลอดจนเพื่อเผยแพร่องค์ความรู้จากการวิจัยด้านบริหารธุรกิจ มนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ และการวิจัยในชั้นเรียน รวมถึงเพื่อเป็นการเสริมสร้างและพัฒนาความเข้มแข็งกับเครือข่ายความร่วมมือด้านวิชาการและวิชาชีพ ทั้งภายในและภายนอกประเทศ สำหรับงานในครั้งนี้มีกำหนดจัดขึ้นเป็นระยะเวลา 2 วัน คือในระหว่างวันที่ 26 และ 27 พฤษภาคม 2565 โดยในวันที่ 26 พฤษภาคม 2565 เป็นการบรรยายพิเศษ ในหัวข้อ Communication a Soft Power of Brand in Creative Economy โดยได้รับเกียรติจาก ดร.วาน อิลาฮาม รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมาลา ประเทศมาเลเซีย ให้เกียรติเป็นวิทยากรการบรรยาย การนำเสนอผลงานวิจัยภาคบรรยายระดับชาติและระดับนานาชาติ ในรูปแบบของการนำเสนอผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ส่วนในวันที่ 27 พฤษภาคม 2565 เป็นการนำเสนอผลงานวิจัยในภาคบรรยาย ระดับชาติในรูปแบบของการนำเสนอผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์